ເວົ້າເລື່ອງຫຍັງນະ ການເມືອງສົງครามได้นี่เนาะ
ไปแจ้งเจ้านายอีก ผู้ใดมันเฮ็ดน่ะ
สบายดีเด้อพ่อตู้เด้อ
ป่าเถื่อนนี่เด้อพี่น้อง
ตู้ พ่อตู้ฟังข่าว
อันนี้เป็นเรื่องที่ว่าบ่น่าเป็นไปได้ในยุคนี้สมัยนี้ บ่น่าจะเกิด บ่น่าจะมี
เกิดสงครามอะ
แม่น
ในยุคนี้สมัยนี้พี่น้อง แต่ว่าลาวแดงมันเฮ็ด ลาวแดงมันทำ ยังเผาบ้าน
อันจีนแจ้ง
การที่จะได้เห็นทหารออกไปสู้ก็ต้องเป็นยามที่เลวร้ายที่สุด เวลาที่พวกเราถูกมองว่าเป็นพวกงี่เง่า
ทหารมันหามกันไปก็ถือ
นั่นแสดงว่าทุกคน
บ่แม่นธรรมดา
เสบียงเขาเนาะ เสบียงแล้วหั่นนะ
ทหารลาว เบิ่งอันเบอร์อัน เบิ่งอันนี้
กาธุงบ่
เครื่องหมายเขานี่
เครื่องหมายเขานะบ่ ธงชาติลาวบ่
คนลาว
การที่จะได้เห็นทหารออกไปสู้
กาอันดาวนี่
ที่เลวร้ายที่สุด เวลาที่พวกเราถูกมองว่าเป็นพวกงี่เง่านั่งกิน
แต่ว่ามันแก้ววุ่นวายนี่ แถวอันใต้นี่ เดี๋ยวนี้มันเฮ็ดคือแม่นบ่ แถวอัน
แม่นบ่
สาละวันนี่
เออ
รุนแฮงขนาด มัน
เดี๋ยวนี้บ่พ่อใหญ่
เดี๋ยวนี้แหละมันข่าวอยู่นี่ ถือค้อนถืออันนั้นใส่กันอึกกระทึกนี่ ข่าวด่วนนี่ บ่แม่นน้อยๆ ใด อันมันเฮ็ดนี่
อยู่ยากแหละ บ้านเมืองทุกมื้อแบบนี้
โดย โดย
เกิดสงคราม เอาเลย
หั่นเด้
แม่นสะพอน แม่นบ่
จุมเจ้า จุมเจ้าอย่าเอาผัวเด็ดขาด
สะพอนแบบนี้
ข่อยพอแล้ว นี่สำหรับชาติเนี่ย ข่อยพอเลย ข่อยลา
สะพอน
นั่นมันเอาหัวเพิ่นแล้วนี่
โดย
แต่ว่าลูกข่อย ข่อยสิเอาเมือ ข่อยบ่ให้อยู่แล้ว อยู่นำจังหวะมันตีลูกข่อยตายเห็นแนวใด ข่อยบ่ให้อยู่
มันเอาคักอยู่ได้
อ้าว สบายดีหมดสุขุสุคนเนาะ พี่น้องเห็นแล้วบ่ อันเจ้าหน้าที่เพิ่นไปจับกลุ่มคนจีน ที่ว่าจ้างผู้หญิงคนลาว
เด้
มาถือพาและเกิดลูกให้คนจีน อยู่โรงหมอเอกชนแห่งหนึ่ง
เออ นี่ก็มีเนาะ
แต่ว่า
นี่แขวงหลวงน้ำทา
เจ้าหน้าที่ที่ว่าเพิ่นทำลายคนจีนที่บ่ดี แต่คำปานงึดอันเดียว งึดที่ว่าผู้หญิงคนลาวกล้า
ข่าวบ่นั่นน่ะ
ข่าวแล้วหั่นเด้
เห็นแก่เงินแท้ๆ แหละอันนี้พี่น้อง
ได้ฮู้
ไปจ้างเอาเงิน ถือพาเกิดลูกให้คนจีน คนจีนน่ะ มันมีหลายวิธีเฮ็ด อันที่หนึ่งน่ะ มันเอาลูกไปขายให้คนอื่น ที่สองมาแล้วมันขายอวัยวะของเด็กน้อยให้ผู้นี้ผู้นั้น
เด้
แม่นอยู่
แต่พวกเจ้าเฮ็ดจังซี่ พวกเจ้าจะบาปสุดเลย ข้อยบอกเลย แม่นอยู่ จีนมันฉีดยาใส่อวัยวะของเจ้า ให้เจ้าเกิดลูกขึ้นมาให้กับเจ้า แต่มันก็เป็นลูกของเจ้า มีหูมีตา มีศพคือเจ้าหั่น เป็นหยังเจ้าจึงกล้าเฮ็ดได้ เงินที่เจ้าได้มาจากคนจีนนะ ที่เจ้า ໄປຈ້າງ
ขายลูกตัวเองเนาะสไตล์นี้
ฉันมันก็บ่จะหาชื่อเอาคนอันเมียคนลาวผู้หนึ่ง200 ล้าน
เออที่ไปถามชื่อนะเนาะ
จีนไปหาชื่อเอาโลดผู้ใดจะขายก็ขาย
ເກີດວ່າເຈົ້າຂ້າລູກ
ขายให้มันนะก็แต่นี้แล้วมันเว้ามันฟังมันเอานี่แหละ นี่เห็นบ่อีอันยืนอยู่นี่ก็ถือผ้าอยู่นี่เห็นบ่
โดยแม่นเลยเนาะ
เขาเข้าให้เบิ่งเขาเฮ็ดให้เบิ่งตัวจริงมันน่ะนี่
เออคำมันคือความจริงเขาเปิดเผยเลยแล้วนี่คือความจริงเด้
แต่ว่ามันมีความผิดหรือมันบ่มีความผิด อันจีนมันมาอยู่ในเมืองลาวนี่เห็นมันดูดเอาโลดให้หน้าตาก้าไปก็ตามมันว่ารัฐบาลขายให้มัน
ຊີວິດຕົວເອງໄປແລກແບບນັ້ນ
ไผขาย มันต้องผ้าผืนเอาเลยแหละวันนี้
ຂ້າລູກຕົວເອງທັງເປັນນະ
ประชาชนมันบ่มีปืนมันไม่มีปืนบัดนี้
มันมีอาวุธครบประชาชนมีแต่ดำเสียงกับดำจกเลย
ไล่ฆ่าอีกบัดนี้
เนาะ
เอ้ามันสิเบิดจังหน่อยเมืองลาวนี่มันกลืนกินเบิดจีนน่ะ
ประชาชนนะมีแต่จกกับเสียมนะประชาชนนะ
จีนมันประเทศน้อย ถ้ามันเหี่ยวชะอันแถวบ้านมันน่ะ
ເຂົາມີດອກເງິນຈະໃຫ້ນະ
เกิดน้ำท่วมเบิดแผ่นดินลาวนี่
ກະຈອກປານນັ້ນນະ ຂ້ອຍເວົ້າເລີຍ
เหี่ยวซื่อๆนะหั่น
อืม
บ่แม่นธรรมดาเด้มันหลายร้อยล้านปานใดเจ้าว่า
ພວກເຈົ້ານີ້
จีน
ສ້າງບໍ່ຂຶ້ນເລີຍເດ້ ຂ້ອຍບອກເລີຍເດີ
ประเทศใหญ่แผ่นดินใหญ่ฉะนั้นยังมันเหลือแล้วนี่มันว่าปุ๊บมาอยู่ลาว
มันอยู่ลาวแบบมันจะขยายจังเนาะ
ของลาวแล้วบัดนี้
มันจะขยายมันจักบ่
ພາກັນເຊົາ
ประตู
เห็นบ่มันมาเฮ็ดกับข่อย มันมาจากชื่อนี่ทางอันนี้คันข่อยบ่มีปัญญานั่นมันเอาไปซื้อมื้อนั้นเงินเก่าข่อยเออนี่
อันนี้บ่ เออ
ทางบอนเขาแปลงรถหั่น
อืม
มามันว่าพอมีอันเงินอันนี้บ่มันเอามาให้เบิ่งเด้ที่บ่นำน่ะมีว่ะ
ຂອງເຈົ້ານະ
ลูกชื่อมันว่าหลายปานใด3,000 บาท
ແຕ່ມັນເກີດ
ต่ออันหนึ่งมันว่า
ຂອງເຈົ້າ
เด้อข่อยสิเอามาให้ลูกเบิ่งอยู่นี่มันว่า
อืม
บัดนี้เฮาก็
ມັນກໍຮູ້ຈັກ
ได้ยินข่าวว่าผู้สาวที่มานะ
ຜູ້ເຈົ້າຕົວຂ້ອຍ
เอาเลย
นี่ข่อย
เสียงแล้วก็
ประตูเบิ่งอยู่ใส่คือมีเสียงประตูนะ
ถามเอานี่เออก็ค่อยนั่นแหละหั่น
ใครลงใครลง
เออ TikTok โอ้ประตูอยู่ใน TikTok อีกอะดิ
เราเจิดบ่ลงนี่
ເຂົາຮູ້ແຫຼະ ເຂົາຮູ້ແລ້ວ ຮູ້ກ່ອນນະເນາະ
เออ
ຮູ້ກ່ອນແລ້ວ
เราเจิดลง TikTok ไว้ครับนะมีคน cover หลายเสียงประตูนี่บ่
เออยุงกินประตูฮะมือนิ้วมือนะ
อืม
ยุงกินนิ้วมือประตูยุงครบนิ้วมือเจ้าประตู
ประตูยุงกัดอันนิ้วมือเจ้านะ
ฮะ
ยุงกัดนั่นดิ
นี่ดิ
หานิ้วมือหานิ้วมือ
นิ้วชี้นิ้วชี้
มันก็สิไปแล้วนี่บ่ทันมันดอกเออทันโดจนเลือด
มันอิ่มเลยเด้ มันอิ่มเลย
มัน
จังว่ากำลังแซ่บ
ไปบ่ทันอันนี้นะมันเลือดมันมีอยู่ในอันนั้น
แม่นประตู
จังว่ากำลังแซ่บนะมันดูดนี่
อันนี้นั่นพากไปให้แล้วนี่
ปากแล้ว
เอาเงินนั่นให้ผู้ชาวนี่น่ะ
เออ
นี่อยู่อันชาละวันนี่
อืม
ไปพากก็เบาอันเบาน้อม แล้วก็เบาอันนั้นเพชรน้อย
อืมแบบ
ไปลงอันคลิปอันตอนผากนี่
เออ
ผากไปแล้วมันก็ว่า บ่แม่นมันว่าอันแนวอื่นนี่มันว่าค่อยขอมันว่าหั่นเด้
เออ
ตำบิดน่ะมันว่าคันเจ้าพากเงินพากหยังมาให้ข่อยแล้วข่อยสิเมือหาเจ้า
อืม
อืม
ค่ารถค่าเรือข่อย
อืม อืมอืม
บัดนี้ข่อยก็บ่ได้พากให้มันน่ะพากให้ผู้อื่นพุ่น
ผู้อื่นเอาไปให้แทนบ่
ให้ผู้อื่นเอาไปให้บัดนี้ถ้าว่าให้มันโลดนี่จักหน่อยมันสิว่า
เออ
มันสิเว้าสำบายนะ
เนาะประตู
มันสิง่ายพุ่นเนาะ
แต่นี่มันยังเว้าสำบายอยู่แล้วแต่ว่าหมออัน
เออ
ผู้เอาไปให้น่ะก็ฆ่าเลยเดี๋ยวนี้นั่น
เอ
นั่น
วังเช้านี่ก็ไปถามมันว่า
อ
เอ้า เท้าเขาได้พุ่นแล้วว่ะ
แน่
มันบ่มาแล้วบัดนี้หมอนี่ไปถามเอาบัดนี้
เออ
หมออัน
ผู้เอาไปให้เห็นบ่ผู้
ผู้เอาไปให้น่ะ
เออ
อืม
แล้วบัดนี้ล่ะ คอยว่ายาผู้นี้นั่นเอาไปให้ผู้ใหม่ซะ
อืม
บัดนี้บัดหมอนั่นก็พากไปให้กระชองแชนคือกันค่าน้ำมันรถบัดไปจ้างเขาเฮ็ดตู้เพื่ออยู่ในนาพุ่น
อืม
บ่แม่นใช้น้ำมันรถนั่น
ยังโหด
อยากให้พากไปให้อีก
เออ
นั่น
ยก คือจักว่าให้โตเฮ็ดเฮือนชามชั้นพุ่นเด้อมันพอเฮือนโตแล้วเฮือนโตจักก่อนจังไปนำให้ผู้ชาวนะ
เนาะจะไปหาเนาะ
มาคอยซะเนาะ
แต่กี้น่ะบ่ยากเว้าน่ะ
เออ
หมอเน้นน่ะบ่ยากเอาไปดอกอ้ายเอ้ย
เออเนาะประตู
ก็พากเงินมาให้เฮาค่าน้ำมันรถบัดทักเอาเต็งเอาพากไปให้ตัวมื้อนั้นนั่นเป็นอะไรเน้นเอาเฮาไปจ้างเขาอัน
อืม
ให้เขาเฮ็ดตูบให้อยู่ในนา
อ้าว
ชื่อเหล้าชื่อเบียร์ไปให้เขา
แหน่ใช้เข้าอีแล้วพ่อใหญ่
เพิ่นว่าเว้านั่น
มันคนละเวียกแล้วตอนนั้นเนาะ
เคยบ่จ้ะ
ฝากไปให้เวียกตัวนี้ไปจ้างเวียกตัวนั้น
นี่อันนี้เช้านี่ก็อยากได้บัตรอันนี้
ใช่
เนี่ยพังเด้อพังเด้อฟังนำกันโลดนี่
เอาฟังเงียบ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  ฮะ
ฮัลโหล หาด อยากได้อันอยากให้ขูดบัตรไปให้อันนี้ก็ชิมาคือกัน
สด สดเลยนะ นะ
เบิดเป็นเช้าเลย
เนาะ
โอ้ปะตัว
มีแต่ชิมา
อาจจะลองโทรเบิ่งนี่เด้อลองเบิ่ง
ปะตัวประตูสินะแบบนี้นะ
โทรมันก็เว้าแล้วนี่โทรมาอยากโทรใช่แม่
เออเอาลอง อืม
มันไปเหตุการณ์อยู่อัน
อืม
เพียง อยู่อัน ปากช่อง
เออ
เหตุงานอยู่ปากช่องแหละอยากโทรมาหาแม่อยากบอกแม่ คอยบอกแม่บอกหยังคอยแล้วคอยสิมาหาเจ้าวันชุกร์คอยสิเมื่อ นี่ได้วันชุกร์แล้วมันนี่คอยโทรหาแล้วคอยบ่มีบัตรบอกอีแม่
อืม
อืม
โทรไปแล้วก็มันก็ปิดโทรศัพท์อีก สิเว้านั่นเพียงนี่พังเด้อนี่
เนาะประตู โดย
สดมาดิ
มันโทรมาเช้านี่วังเช้านี่มันว่า เป็นอะไรมันว่าโอ้ยข่อยยังคางัวว่ะ
มะนาวค่อยเอาน้ำจะไปเดินก็ไม่หมด
จักหน่อยข่อยสิไปชื่อมาให้ดอก
อืม
มันก็โทรนำโทรนี่แล้วมันอยากได้อัน
มันจะได้นำเฮาเนาะ
มันอยากอันได้นำเฮานั่น
เออ
มันลงทางแล้ว
เบิดเป็นเช้าเลยอีนี่น่ะ
มันได้ไปแล้วก็เงียบ
พังเด้อนี่พังมันเว้าเด้อนี่
โดย
เห็นบ่มันก็
ยังกินอยู่บ่ชามะนาวเนาะ
ชื่อและบัตรนั่นมาเลยนี่
กินยังกินอยู่
บ่ได้กินซ้ำ
มันก็ลองในซองหนึ่ง
ขออภัย เบอร์ที่ท่านกดบ่สามารถติดต่อได้
ปิด
อืม
กรุณากดใหม่อีกครั้ง
เครื่องบัน
อ้าวคือปิดเครื่องอะประตู
หน้า ขออภัยเบอร์ที่ท่าน
ฮะ
คือปิดเครื่อง
โทรหายังบ่สามารถติดต่อได้
มันบ่ได้ปิดมันบ่มีอยากมีสัญญาณเนี่ยเบิ่งโน
มีสัญญาณ
เออมีสัญญาณ
โทรจักเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วมันก็
ปิดเครื่องใช่รถปิดเครื่องรถ
นั่นดอกมัน
เออ
บ่ได้ปิด
ติดต่อยากเนาะประตูเนาะ
โอ้ยคือกันกับทางวีระนี่
สัญญาณ แต่ละคน
หา
แท้
นี่บ้านเปาะบ้านปุงปอนี่ ปุงปอนี่
อืม
กลางคืนมาผู้ชาวผู้เบาออกไปอยู่วังลักหนึ่ง ไปลิ้นนั่น
อืม
โทรศัพท์อยู่หั่นน่ะ
อืม
โพสนี่จนโอ้ย กว่าดอกอัน
ขออภัย เบอร์ที่ท่านกดบ่สามารถติดต่อได้
นี้
กรุณากดใหม่อีก
อืม
อันโพสบนเขานอนนั่น
เออเนาะประตู
ชาติขาดชาติยังแต่เฮือนพี่นั่นเป็นอันพุดไม้นะเขาไปห้องปูไม่นั่น
อื
ลิ้นโทรศัพท์นะ
คำแม่นว่าอยู่ใกล้นั่น
ม
คือว่าอยู่ทางเฮานั่น
เป็นไร
คอยสิไปเอามักตุ้มแย่นั่น ไปแล้วคอยสิคูใช้เบิดบนเขาอยู่นะครับ
<laughs> ยังจังมา
เอาเบิ่ง แมลงมาเพิ่นไปนอนไปนั่นวางนั่นนั่น มันใส่ปัก
เขาสิบ่ด่าว่าประตูใช่
ก้นปักก่อยเพิ่นเพิ่นสิ
เขาสิบ่ด่านำหลังว่าซั่นเนาะ
พงขี้ เพิ่นสิลาบบ่หรือใดคอยสิคูใส่เห็นบ่อนคอยเฮ็ดกันกับมัน ไอ้ลุงหยุด แล้วตีเล็กไปเช่ามาแล้วไปตี
อืม
มื้อนั้นล่ะคอยว่า เข็นนั่นนะกว่าลุงอันผ้าข่อยกูบ่ได้อึดผ้าเข็นมึงสิพาว
อืม อืม
มึงบ่พาวไปใช้อันแนวบ่ได้เสียเงินมึงก็ อยู่ซะก่อนติ
อืม
กูมีเวลากูจังเฮ็ดให้มึงว่ะโธ่จะมาหายว่ะเบิ่งว่ะ
อืม
มักตุ้มแย่มันบ่ได้อึดเด้ในน้ำมันนี่ตะกี้
อื
เออ
ออกมาแล้วก็เอากับ
ม
ชอบมาแล้วก็ เอามีดปาด ห่วงมันแล้วก็ยัดใส่กระสอบยัดใส่กระสอบบางชิดไปห่วงนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวเอาไปปาเมียก็ไม่ตีบัดนี้
ตีคนมันหล่นนะบ่
ตีกระสอบ ให้คนมันหล่น
คนเออ
แล้วก็เอาออกบัดนี้เอาไม้คีบออกคีบออกไว้อันกระโตนหน่วยมันนั่น
อืม
ยังแต่คนมันเนี่ย มื้อแลงมันเพิ่นนอนแล้วก็ค่อยก็จับกระชอบไปก็สั่นนะหั่นแล้วสั่นไปเบิดน้ำมันบ่อนคนนั่งนะหั่น
เออ
เดี๋ยวพังเบิ่ง จักหน่อยหมอนั่นไปยืนอยู่ไกลๆ น้ำก้นน้ำหยังเนาะเขามันเข้าเลยได้บัดนี้เนาะ
เออ
โอ้ จักหน่อยก็เพิ่นผู้อันเข็นผ้านะก็อ้าวจับบังคันเพิ่นคัน ปืนฮอดผ้าฮอดแพ้แล้วเนาะแหงมันเอาเข้าบัดนี้ อ๋อมันยัง
เออ
หลดอันชุมดูนะฮะมันถือเบิดแล้วของชัยฉันจะเบิด
นี่ประตู
อืม
ได้บัดนี้
เนาะ
บ่
ไปได้ติ
แม่นพี่ชังว่ะ
ยุบยุบรถติ
จนว่าเอา ก็หลายคนเว้าแล้วบัดนี้มักตุ้มแย่นะนี่ก็ว่ามักตุ้มแย่มันพงขึ้นติบัดนี้เนาะมันไข่ขึ้น
อืม
เหี่ยวจากที่แม่นพี่ชังแหละ จะมาเอาไผมาจูดล้นแล้วบัดนี้มันจังเช่าได้หั่นชามชีมือมันก็เขามันยังอยู่ในหั่นเนาะไปยามนั้นก็ขึ้นยามนั้นแหละบัดนี้จัง
อืม อืม
เนาะประตู
เอาหญ้าเอาพี่ชังมากวาดมันแล้วจูดบัดนี้มันยังเช่าบ้ามันแพ้ลุงหยุดครับ เราตายเลยดอกเลยลุงหยุด
เออ
พ่อบักเขียนนี่คนในบ้านเราไปเอาเมียอยู่โน่นคู่ตุ้มแย่พุ่น
ให้เต็มอยู่นี่
ลุงหยุดนั่นอ้ายอัน
เลย อืม
ลุงอ้ายพ่อ
อืม
บ้าแพ้ลุงหยุดเข้ากับบ้านนี่ นั่นเจ้า คือกันกับอันเขาอันเฮ็ดอัน แนวอันใช้ตีนเจ้าอันเขาท่าเกิบนั่น
อืม
มีแต่นายมักตุแย่เบิดล่ะ
เราใส่มีแต่พวกนี้แมันบ่
เขาเอานายมักตุแย่นั่น
ถ่าเชื่อ
ใส่แน่นวดนั่นนวดที่ว่าอันเขาใช้มัน
อืม
นั่นเจ้านั่น
เออ
อืม
โอ้แนวเครื่องใช้ละเพชรเขาใช้เบิดนะหั่นนั่น ของให้บักตุแย่นั่นเป็นอันผักบักเจ้านั่น
เออ
เออ
โอ้ย อันของอันเฮ็ดคนตายนี่นั่น คันไผต้องการมาโลดเขาสิเฮ็ดให้
น่ะ
เว้าชื่อได้หากข่อยบ่เฮ็ดเฮ็ดคนน่ะหากแต่ว่าอยากได้น่ะข่อยเฮ็ดให้
เออ
แต่เฮ็ดแต่ว่าเพชร
มาโลดคันบ่ตายนี่ข่อยสิขอดมหำผู้มาเอาน่ะ
แต่ว่าเพชรเอาเองเนาะสอนให้แต่เพชรเอาเองเนาะ
กันว่ามาเฮ็ดให้ข่อยอยากชื่อนำข่อยได้
อืมอืม
มาโลด ข่อยสิเฮ็ดให้เบิ่งอันแนวใช้เกิบนี่
อืม
ขึ้นแถวรวยขอนแก่นนี่ เห็นบ่อันชุ่มข่อยไปนำอันอ้ายคำพรนี่พันโทคำพรนี่อยู่ในกองบินนี่
โดย
ขึ้นไปแล้วของเขารู้จักเด้เขตเขา
อืม
โดย
ปั๊บ เอาเกิบมองแต่อันนั้นตีนแล้วมานั่งรถนี่
อืม
ตัวแรกมาเบิ่งเขานั่งเฮ็ดไปสังเกิบนี่นะ
อืม
ปัดไปถามบ่โทเขาแถวรวยขอนแก่นนี่เจ้าบ่นั่งเกิบนั่นจักน้อยเจ้าตายเขาว่า
เออ
เออติประตู
เอาแหละมันเป็นได้จะไปถามเขา
เนาะ
ว่า ตัวเองบ่ได้เคยไปจักเทื่อนำเขานะ
ก็เลยบ่ฮู้เนาะ
เนาะอืม
คันเจ้ามีแนวแก้สารเพชรอันนั้นแล้วนั่นอันชุปยานมันเห็นบ่ค่อยไปบ้านเมียข่อยบ้านกังนี่
โดย
นางอันเอาเมียอีหุ่นนี่
อืม
หมู่ข่อยบ่คืออันนั้นเอื้อยน้องข่อยไปนำรถ คันหนึ่งผู้ใดรถอันวิโก้นี่คนตั้งเป็น10ปลายนะ
อืม
โดย
ขึ้นไปเฮือนเนาะ ก็แก้เกิบแล้วไผจะไปถือขึ้นเนาะ
เนาะแม่นแล้วประตูเอ้ย
มันเอากระยังลงมาแต่เฮือนพุ่นเอาเบิดเกิบน่ะได
เก็บเอาเกิบหั่น
เมียข่อยนั่น
เออ
อีหุ่นน่ะเอาขึ้นไปเมียนนายชั่วมันพุ่น
อื ม
ซำใดแล้วมันรักษาเฮานะ
จะ
เนาะ
ปานนั้นได้อีนั่นเขตเขานั่น
ไปเฮือนเพิ่นเนาะ อืม โอ้อันตรายนี่เนาะของตาบ่เห็นเนาะบ่ตู้ง่ายกันเนาะ
เออ
ของตาบ่เห็นน่ะ
โดย
แต่ว่าคนแปลกหน้าไปนี่เขาเจ้าอยากลองบ่ประตู
โอ้ยลองรู้แล้ว
จะลองเบิ่งเนาะ
เจ้าจะมีวิชาอาคมอย่างเขาก็พาดเจ้ารู้แล้วอันนั้น
เนาะ
อืม
โอ้เออ
คือกันกับไปบ้านเมียข่อยนี่ เมียข่อยป้าวันชื่อนี่
โดย อืม
อืม
ก็อีตาอยู่จ่อยๆนั่งอยู่ใกล้ๆข่อยก็ฮู้จัก
อืม
อัน
อืม
อืม
ผู้อันวิชานั่น
รู้จักกันกับเจ้าบ่
บ่แม่นข่อยสิบ่จัก
รู้จักกันกับเจ้าอยู่บ่
รู้จักเขาลิ้นบ่
บ่แล้วบ่ได้ฮู้จักแล้วหากข่อยฮู้จักวิชามันเด้
เออ
รู้จักว่าเขามีเนาะ
เออ
มันฮู้จักว่าเขามีนะ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
เพิ่นนั่นเล่านั่น คือสิแม่นเป็นแนวโฮมถือตาได้
อืม
ตาอันนี้น่ะตาแนวโฮมตาอย่างนี้นะมีตาแล้วก็
อื มอืมอืมอืม
อืม
มานั่งอยู่ตัวเองว่า ของเพิ่นน่ะบ่จักดอกจากเฮานะโอ้หลายมื้อเด้อบัดมาหลายเทื่อสิพยายามเด้ออ้ายใหญ่เด้
อืม
อืม
อเพิ่นไปเด้อเพิ่นว่า
อืม
อยู่ใช้เฮือนอยู่หั่นอยู่หั่นเพิ่น แท้คุยจักอันขี้ในท้องเพิ่นเบิดชุกก้อนแล้ว
อืม เนาะประตู
บัดสิไปเว้าโอ้ย ก็ชี้หน้ารถเห็นบ่คนลงไปอันขออันอีเฮงอัน อยู่บ้านนั่นห้วยลาดนี่นะ
อืม
อืม
เว้า ຄົນອັນທີ່ວ່າມີນັ້ນບໍ່ໄດ້ຈົ່ງໃຜ ເວົ້າແບບວ່າສຽດສີໂລດຫັ້ນນະ.
ເວົ້າສຽດສີໄປເລີຍແມ່ນບໍ່?
ເອີ ຂ້ອຍຊີ້ໜ້າໂລດ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ເຈົ້າແມ່ນພໍ່ຂ້ອຍໄດ໋ຫວາ ເຈົ້າຊິໄປເວົ້າຫຍັງແບບນັ້ນນະ. ຂ້ອຍເວົ້າເລີຍ ຄົນມານັ້ນ ຄົນແບບນີ້ເອົາມາໃຫ້ຫຍັງຫວາ ເອົາມາສຽດສີກັນແບບໃດແບບນີ້ນະ.
ເນາະ ແມ່ນ.
ມັນຖືກບໍ່ອັນເຈົ້າເວົ້ານັ້ນ? ໂອ້ຍ ບໍ່ແບ້ລົງໄປ ອັນໝວກກັນໃບບັກໃຫຍ່ໆນະ ຂຶ້ນໄປທັງຫຼາຍໝວກເນາະ ຂຶ້ນເຮືອນຜູ້ເຮືອນຄົນ ປົດອອກ ເພິ່ນໃສ່ໃບບັກໃຫຍ່ເພີເວີ ໂອ້ຍ ອີງກົກເສົາເວົ້າ
ມີໝວກເອກະລັກ.
ໂອ້ຍ ໄປເຮັດ.